เหล็ก ขึ้นชื่อว่าเหล็กเหล็กแข็งกว่าใคร เป็นศาสตราวุธคุ้มครองป้องภัยให้แกว่งไกวกวาดวางล้างศัตรู ดาบ วาวับรบรับพันตู ไม่ว่านาไหนปลายใกล้ดาบกู หากเป็นศัตรูชีวิตต้องโบยบิน จะรบล้างไปให้ทั่ว ไม่เคยกลัวชีวิตจะสูญสิ้น มันจะเป็นใครยักษ์ร้ายพรหมอินทร์ เหยียบย่ำแผ่นดินของกูหรือใครจะลอง มึงก็ไทย กูก็ไทย เราทุกคนไป คือไทยทั้งพ้องพวกไม่ใช่ไทยมันอยากได้แผ่นดินทอง หากมันได้ครองเราทั้งพ้องคือใคร เราคือใคร เหล็กน้ำพี ประกายดีพรายประกายไฟ ประดิษฐ์เป็นดาบคมวับฉับไว แจกกันไปคนละคู่ ฆ่าศัตรู กู้แผ่นดิน
นี่คือเลือดจากกายและใจของข้า
และเลือดของไอ้เหล็ก ไอ้เหล็กจะมอบ ให้กับพี่น้องแผ่นดินศรีอยุธยาทุกคน
ไอ้เล็ก ข้ายินดีละทิ้งความแค้นทุกประการ รวมเลือดเนื้อ รวมวิญญาณความเป็นไทยไว้กับเองด้วย
โอมสิทธิ สวงสีแก้ว แผ้วมฤตยู เอางูมาเป็นแท่น แกว่นกลืนคว้ากลืนดิน ปีนเอาครุฑมาขี่ สี่มือคือคาถาจักสัง นี่คือดาบเหล็กน้ำพี ศาสตราวุธอันคมกล้าที่สุดนี้ ข้าขอกล่าวแช่งไว้ ใครคิดคดขบฏต่อเจ้า หอกเท่าใบพาย แทงทะลุหูซ้ายขวา ให้ตายด้วยคมอาวุธ ผุดยังนรกบาดาล
ครูเที่ยงทำเช่นนั้นเพื่อประโยชน์อันใด
มีการกล่าวคำแช่งน่าสยดสยองนัก
เรียกว่าพิธีแช่งน้ำหรือดื่มน้ำสาบาน หากใครทรยศต้องมีอันเป็นไป ทหารทุกคนจะยกทัพ จะต้องผ่านพิธีนี้ ในวังเรียกว่าการดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยา
เอาละพวกเจ้าทุกคน จงมาดื่มน้ำสาบานของเจ้าเพื่อจักเป็นดังสายเลือดเดียวกัน
ถูกแล้ว เลือดไทยแห่งศรีอยุธยา เอาละเสร็จพิธีแล้วพวกเจ้าทุกคนไปประจำกองทัพตามหน้าที่ได้
ข้าขอให้พี่หลวงจงมีชัยชนะต่อข้าศึก พเยียจะคอยการกลับมาของพี่หลวง
สบาย
แม่หญิง
เหล็ก หลวงสุระสงคราม
พรของแม่หญิง คือมิ่งขวัญและกำลังใจข้า
ข้าขอให้เจ้าปราบเสี้ยนหนามของแผ่นดินให้สิ้น และกลับมาโดยปลอดภัย
นี่ถ้าข้าไม่คิดว่าเป็นยามศึกสงครามเลย ข้าฟันยับแน่
ข้าก็เช่นกัน ยามนี้ บ้านเมืองเรามีศึกมาประชิด เราจำเป็นต้องปลองดองกันไว้ก่อน อ้าวบุญมาก ยืนชะเง้ออะไรอยู่อ่ะ
มองหากระแตนี่ไม่รู้หายไปไหนแล้วอ่ะ
ตั้งกระแตมันหายไปไหนของมันนะ
นางกระแตไม่อยู่บนบ้านมีผู้ใด
อืมนางกระแตมันหายไปไหนของมันนะ เออวะ
ข้าว่ามันอาจจะแอบไปร้องไห้อยู่ที่ไหนสักแห่งก็ได้ละมั้งวะ
วะ
นิสัยกระแตน่ะผิดกับหญิงอื่นนะ ข้าเชื่อว่าต้องไม่ทำเช่นนั้นเด็ดขาด
นี่กลับมาเห็นท่าจะต้องเคี่ยนกันบ้างแล้ว เออ นี่ก็ควรจะรีบกลับไปยังกองทัพกันได้แล้วนี่นะ
นั้น ข้าขอกราบลาพ่อครูไปก่อน ข้าจะกลับมาต่อข้ามีชัยแล้วก็ขับไล่ผู้มันออกจากแผ่นดินศรีอยุธยา
ต่อให้เลือดนองใต้ท้องช้าง ข่ายทมิฬก็จะลุยเข้าไปฆ่ามันให้สิ้น
ข้าน่ะมีอายุมากแล้ว ก่อนตายก็ขอทำคุณประโยชน์ให้แก่ชาติบ้านเมืองให้มากที่สุด
ข้ากราบลาละ
จงไปดีมีชัยเถอะทหารกล้าแห่งศรีอยุธยา
พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า มังกยอชวา มหาอุปราชแห่งหงสาวดี กรีธาทัพเข้าไปชิดแดนไทย สมเด็จพระนเรศวรและสมเด็จพระเอกาทศรส ทรงรับทัพข้าศึกที่หนองสาหร่ายแห่งเมืองสุพรรณบุรี เจ้าพระยา ชัยยานุภาพ และเจ้าพระยาปราบไตรจักร ช้างทรงของสองกษัตริย์ เกิดการตกมันทะลวงเข้าไปในถ้ำกลางข้าศึก จนเกิดการยุทธหัตถีระหว่างสมเด็จพระนเรศวรกับมหาอุปราชา ในที่สุดสมเด็จพระนเรศวรก็ทรงใช้พระแสงขอพลพ่ายฟันมหาอุปราชาขาดสะพายแล่งสิ้นพระชนบนคอช้าง และพม่าก็แตกทัพกระจัดกระจายทัพไทยตามตีจนถึงเขตแดนไทยกับพม่า แล้วจึงได้ยกทัพกลับ
เป็นไงบ้างพ่อลุง สบายมากเอ็งไม่ต้องห่วงนะตะลุยแก้กันต่อไป ไม่ว่านา ศัตรูชีวิต จะรบลาไปให้ทั่ว ไม่เคยกลัวชีวิตจะสูญสิ้น มันจะเป็นใครยักษ์ร้ายพรหมอินทร์ เหยียบย่ำแผ่นดินของกูหรือใครจะลอง มึงก็ไทย กูก็ไทย เราทุกคนไป คือไทยทั้งพ้องพวกไม่ใช่ไทยมันยัง แผ่นดินทอง ได้ครอง ทั้งพ้องคือไทย เราคือไทย น้ำพี ประกายดี พรายประกายไฟ ประดิษฐ์เป็นดาวคมวับฉับไฟ แจกกันไปคนละคู่
แต่
ฆ่าศัตรู
เจ้ามาได้ยังไง
กู้แผ่นดิน
หญิงเช่นข้า ก็มี รักชาติเหมือนใจ
วาสนาข้า น้อยนะ มีรัก ก็ไม่สมหวัง แต่ยัง ยังได้พีชีพเพื่อชาติ
ไม่ ไม่บุญมาก เจ้าเจ้า เจ้าต้องไม่ตาย บุญมาก เจ้า เจ้าต้องไม่ตาย ข้า ข้า รัก เจ้า ได้ ได้ยินไหม ข้า รัก
นั่นได้
แม่
ป้า
แม่จ๋า
ป้า
แล้วแล้วข่าวของพ่อแล้วก็พี่บุญมีแล้วก็
แล้วพี่โพกับพี่เหล็กล่ะ จะเป็นประการใดบ้างอะ
ข้าก็ไม่แจ้งชัด บังเอิญข้าไปพบศพพ่อบุญมากแล้วก็กลับมา
เราได้ชัยชนะกลับมาแล้ว
แต่ก็ยังไม่อาจจะรู้ได้ว่า เราจะเสียผู้ใดไปอีก บุญมากของพี่ จะไม่น่าอยู่สั้นเลย แม่แม่ทำใจดีๆไว้นะจ๊ะ
มีสงคราม ก็มีแต่จะเสีย เสีย เสีย แล้วข้านี่จะต้องเสียอะไรอีก
แม่
เออ แม่นาย แม่นายอาจารย์ แม่นายพยอม
แม่ทำใจดีๆไว้นะจ๊ะ
ข้า ข้าขอลาไปรายงานตัวที่เมืองก่อน
ข้าไปด้วย เผื่อบางทีอ่ะพี่ชายของข้าแล้วก็พี่หลวง
ทำใจดีๆไว้นะจ๊ะ
อาจจะกลับมาพร้อมกับกองทัพแล้ว
คงยังไม่กลับมาแน่
ก็ไหนเจ้าบอกว่ายังไม่รู้แจ้งไง
ใช่ ข้ายังไม่รู้แจ้ง เพียงแต่ข้าได้ยินข่าวว่า หลวงสุรสงคราม พาทหารตะลุยข้าศึกไปจนถึงชายแดน
เหล็ก ขึ้นชื่อว่าเหล็ก แข็ง ศาสตราวุธคุ้มครองป้องไปให้แกว่งไกวหวานวางล้างศัตรู ดาบ ไม่ว่าในใครใกล้ดับ เป็นศัตรู จะรบล้างไฟให้ทั่ว ชีวิตจะสูญสิ้น มันจะเป็นใคร จะลอง มึงก็ไทย กูก็ไทย ไป คือไทยทั้งพ้อง พวกไม่
ไอ้เล็กเองแล้วทางนี้นะข้าจะไปทางโน้น
เอานี่ก่อนเอานี่ก่อน
พี่บุญมี
พี่เนี่ยไม่ใช่บุญมีคนเดิมแล้วนะพี่เยีย
ข้าดีใจ ที่พี่มีชีวิตรอดกลับมาคุณอาสา
อืม ผิดอีกแล้ว พี่น่ะหลวงอาสาทะลวงศึก ประจำกองทะลวงฟันต่างหาก
พี่โพของข้า
ข้าไม่เห็น ไพร่พลสำสาย จำใครไม่ได้
แล้วพี่หลวงพี่เหล็กของข้าล่ะ
ก็เหลือแต่ดาบเหล็กน้ำพีเล่มนี้เท่านั้นแหละพเยียเอ้ยจะให้ดูต่างหน้าเนี่ย
ดาบเหล็กน้ำพี หมายความว่า
เจ้าอย่าเสียใจไปเลยนะ ถึงแม้ว่าไม่มีไอ้เหล็ก แต่พี่บุญมีของเจ้าก็ยังอยู่ เจ้านะ ควรจะยินดีกับคนอยู่ มากกว่าจะอะไรอาวรณ์กับคนที่สูญหายตายจากไปแล้วนะ พี่เยีย เจ้าเป็นคนแรกเลยที่พี่บอกข่าวดีด้วย
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย พี่ก็เป็นคนแรก ที่ข้าจะบอกข่าวร้ายให้พี่
ฮะ ฮะ อะไรนะ
พี่เพิ่งมาจากเมือง พี่ไม่รู้เหรอ สมเด็จพระนเรศวรน่ะ ทรงลงโทษต่อแม่ทัพนายกองที่ตามเสด็จไม่ทันประการใด
ปล่อยให้ช้างทรงตกอยู่ในวงล้อม จะโดนประหารชีวิตมันก็สมควรอยู่แล้ว อาจจะถึงเจ็ดชั่วโคตรชนะ
แล้วพี่บุญมีคิดว่า ตัวพี่บุญมีจะรอดด้วยเหรอ
อืม ข้าอยู่ทับหน้าไม่โดนอาญาอยู่แล้ว
แต่ลุงหลวงหานะว่า
หืม อะไรนะ พ่อข้าน่ะเหรอ
ไม่รู้เป็นเคราะห์กรรมอันใด บุญมากก็ตายไปท่ามกลางศึก พ่อ ก็ต้องอาญาหลวงอีก
จำร้ายพวกเราทุกคน ต้องโดนอาญาพระอัยการศึกทั้งสิ้น
แม่ อย่าเพิ่งกังวลใจไปนักเลย ให้ฉันเองก็พอจะมีความดีความชอบอยู่มั่งนะ ก็คงจะพอผ่อนผันได้ไม่ก็ไรนักหรอก แต่พ่อสิ ความผิดที่ตามเสด็จไม่ทันเนี่ย ไม่รู้จะแก้ตัวประการใดนะ
เออ ข้าได้ข่าวมาว่า ภรรยาและบุตรของขุนทหาร และ นายทหารที่ต้องอาญาทัพมา ต่างพากันไปขอร้องพระคุณเจ้าพระวรรณรัตน์วัดป่าแก้วให้ช่วย
เออจริงสินะ เออสมเด็จพระวรรณรัตน์น่ะท่านต้องช่วยเราได้แน่ๆเลย
เออ นับว่าโชคดีของข้าทหาร ที่มีพระมหากรุณาธิคุณเว้นโทษให้ ตามคำขอของสมเด็จพระวรรณรัตน์
พี่พอของข้าหายสาบสูญไป
นางกระแตลูกสาวข้า ไอ้ฟ้อนเพื่อนรัก ไอ้ทมิน และหลวงสุรสงคราม ไม่มีใครกลับมาเลยแม้แต่สักคนเดียว
ข้าไม่มีที่พึ่งที่ไหนอีกแล้ว
เจ้าเป็นผู้หญิง เมื่อแต่งงานมีสามีออกเรือนไป ก็ได้สามีเป็นที่พึ่ง แต่ข้าเนี่ยหวังพึ่งลูกเพียงคนเดียว มันก็มาตายจากไปซะแล้ว
ถ้าพ้นจากพี่เหล็กอะ ข้าก็จะไม่ขอต้องมือชายใด
ข้าจะกลับไปยังหมู่บ้านของข้า
ถ้าข้าจะขอตามพ่อครูไปด้วย ในฐานะที่เป็นลูกสาว
เขาไม่ยอม เขาไม่ยอมเด็ดขาด พี่เยียต้องเป็นของข้าแต่เพียงผู้เดียว
แล้วจะทำยังไงวะ จะจุดฆ่ามันเหรอ เอ็งคิดว่ากูเทียงจะยอมง่ายๆกันเหรอฮะไอ้เม
เขาไม่ยอม ก็ต้องถามดาบเหล็กน้ำพีในมือข้าดูก่อนไป
เอ็งจะทรยศต่อครูบาอาจารย์หรือวะบุญมี
ข้า
ผู้หญิงคนเดียวทำให้พี่บุญมีทำผิดซ้ำแล้วซ้ำอีก
แล้วเองอะสบาย ไอ้เหล็ก ผู้ชายคนเดียวนี่จะทำให้เองลืมแม้กระทั่งพ่อแม่พี่น้องฮะ
พี่บุญมีไม่ต้องมากล่าวให้ข้าเสียใจมากไปกว่านี้หรอก ถึงยังไงข้าก็จะรักเขาตลอดไป แม้ว่าเขาจะเหลือเพียงแต่ชื่อก็ตาม
ไม่ได้เองจะรักมันไม่ได้
เอาละบุญมี พอแล้วพอแล้วเลิกพูดไอ้เรื่องรักเลือกใครอะไรกันเสียทีเถอะ ทางให้ดีนะแม่ลำเพยไปจัดข้าวของให้ข้าดีกว่า เพราะถึงคราวนี้นะจะพ้นผิด แต่ก็ต้องทำศึกแก้ตัว จะต้องยกทัพไปตีหัวเมืองที่มันกระด้างกระเดืองต่อพระบรมเดชานุภาพ
ออกศึกอีกแล้วเหรอจ๊ะ
ชีวิตทหารก็เป็นอย่างนี้แหละ ยอมเหนื่อยยอมเจ็บ หรือบางทีต้องถึงกับตาย ก็เพื่อความสุขของผู้ร่วมแผ่นดิน
แล้วผู้ใดเป็นแม่ทัพอ่ะพ่อ
พญาศรีสุรสงคราม ข้าก็ยังไม่แจ้งว่าเป็นผู้ใด
สุรสงคราม ชื่อนี้คุ้นๆหูข้ายิ่งนะ คงไม่ได้หมายถึง
ไอ้เล็ก
ใช่ ใคร ข้า พระยาศรีสุรสงคราม ขอคารวะ
ข้าดีใจจนกล่าวไม่ถูกแล้ว
แม่หญิงไม่ต้องกล่าวละ ฟังข้าพูดก็พอแล้ว
เจ้าจะกล่าวอันใด
เสร็จศึกคราวนี้แล้ว แม่หญิงคงจะเป็นแม่เรือนของพญาสุรสงครามนะแม่หญิง
อย่าเอายศศักดิ์มาขู่เลยเลย นึกว่าข้าจะเกรงเหรอ
งั้นวันหน้าข้าจะเป็นฝ่ายเกรงกับแม่หญิงเอง
แล้วข้า เองควรจะเกรงต่อข้าด้วยเหล็ก ในมือข้าเองเห็นไหม
ดาบเหล็กน้ำพี
แล้วเหตุใดเองได้ไม่เอาคืน
ก็ในเมื่อเองต้องการจนทิ้งศึกมาเนี่ยข้าก็ซึ้งในน้ำใจเองละ เองก็กอดดาบเหล็กน้ำพีเนี่ยนอนเฝ้าเรือนไปเถอะส่วนข้าจะไปกำศึกด้วยดาบธรรมดา
เองไปกล้าศึก ส่วนข้าอยู่เรือน จริงสิ มันจะมีประโยชน์อันใด เอาเองคืนไป
พี่บุญมี
ข้าคิดได้แล้ว ดาบเหล็กน้ำพีเนี่ยไม่ควรจะเป็นของข้าหรือว่าผู้ใด หากควรจะเป็นของคนไทยที่กุมไปปะทะศึกเท่านั้น
เอ็งกล่าวชอบแล้ว
แล้วพ่อครูจะไปอยู่ที่ใด
ข้ากำลังจะกลับหมู่บ้านของข้าพอได้ข่าวว่าเอ็งมาก็เลยย้อนกลับมา
ครูคงจะแจ้งเรื่อง
ข้าข้ารู้แล้ว นางกระแต แต่ตอนนี้ข้ามีลูกสาวคนใหม่แล้วนะ
ใด
เอาออกมาสิเว้ย
พเยีย
ข้ากับลูกสาวข้าจะมาลาท่านแม่ทัพกลับไปก่อน
นี่แต่ ไม่ได้นะข้าไม่ยอม ก็แม่หญิงเพเยียเคยสัญญากับข้าว่าเวลาข้ากลับมา
แล้วสบายล่ะ
<laughs> มันจะเป็นอะไรไปแล้วไอ้เหล็ก ในเมื่อเองจะมีเมียสองคนเนี่ย ข้ารู้วิธีเล่นงานเองแล้วนะไอ้เหล็ก ทีเนี้ยเองหนีไม่รอดแน่ ในเมื่อเองมีเมียสองต้องห้ามตามตำรา
เหล็ก ขึ้นชื่อว่าเหล็กเหล็กแข็งกว่าใคร เป็นศาสตราวุธคุ้มครองป้องภัยให้แกว่งไกวกวาดวางล้างศัตรู ดาบ วาวับรบรับพันตู ไม่ว่านาไหนปลายใกล้ดาบกู หากเป็นศัตรูชีวิตต้องโบยบิน จะรบล้างไปให้ทั่ว ไม่เคยกลัวชีวิตจะสูญสิ้น มันจะเป็นใครยักษ์ร้ายพรหมอินทร์ เหยียบย่ำแผ่นดินของกูหรือใครจะลอง มึงก็ไทย กูก็ไทย เราทุกคนไป คือไทยทั้งพ้องพวกไม่ใช่ไทยมันอยากได้แผ่นดินทอง หากมันได้ครองเราทั้งพ้องคือใคร เราคือใคร เหล็กน้ำพี ประกายดีพรายประกายไฟ ประดิษฐ์เป็นดาบคมวับฉับไว แจกกันไปคนละคู่ ฆ่าศัตรู กู้แผ่นดิน